ทีนี้มาดูว่าหมี นอนบนต้นไม้จริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ รอยเล็บจะใหญ่กว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับที่เราเห็นตรงต้นไทร เริ่มใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับรอยเล็บ เริ่มใหญ่ขึ้นฮะและที่เห็นปูปูป่าเนี่ยทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะขึ้นไปบนยอดเลย นอนบนต้นไม้ จริงครับ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะหนีหมีเนี่ยขึ้นต้นไม้เนี่ยคิดผิดนะครับหมีปีนต้นไม้ได้ไปแล้วเฮ้ย
โอ้ ขึ้นได้
ทำไงให้แกล้งตายดีกว่าหมีบอกสบายแล้วไม่ต้องวิ่งไล่เลยหมีเป็นสัตว์กินซากด้วย
โอ้โห
โปรตีนครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอหมีทำไงที่เราจะเอาตัวรอดได้
ครับ
นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผมถือไม้ติดตัวมาครับเราให้เขาเห็นว่าเรามีอาวุธพร้อมที่จะสู้เขานะ
เหรอ
อืมอืม
กับเราทำเสียงโวยวายตกใจให้เขาตกใจใช่ครับ
แค่ชูอย่างเงี้ยนะพี่ ชูอย่างเงี้ยกลัวแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อผมก็เห็นคลิปฝรั่งอยู่มันทำวู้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 อืมอืม
ใช่ครับให้เราทำเสียงดังๆเขาตกใจเขาจะหนีเรา
เออใช่ใช่
แต่หมีที่อันตรายที่สุดสำหรับเราคือหมีแม่มีแม่มีเด็กๆครับอันนั้นเขากลัวเราจะไปเอาลูกเขา
อ่า อืม
แต่ลูกเขาก็เป็นขี้เล่นด้วยนึกว่าเราเป็นเพื่อนพอเห็นเราปุ๊บก็จะรูดลงต้นไม้แล้วจะวิ่งมาหาเราไอ้เราก็อย่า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 เข้ามา
อืม
เดี๋ยวแม่ตามมา
เหมือนแม่ตีนะ
ไม่ใช่เพื่อนเองเลย
ไม่ใช่อย่าเข้ามา
<laughs> เอาพี่แล้วหมีมันพาลูกขึ้นไปนอนด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
มันเกาะกันไปยังไงอ่ะ
ขึ้นนะก็จะขึ้นทีละตัวฮะ
อ๋อ